กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพักกิ่งไายรีพินาศช,ชื่อเฟซบุ๊กเซฟเซฟหนึ่งสี่สามครั้งที่สิวันที่17เดเดือนพฤษภา,ยค,าคมหกแปดขอต่อจากบท13จากเมื่อกี้ครับบท14ส่วดใหม่ครับเริ่มจากบท14ครับหมาปีนเข้าบ้านครับ14บส่ทสวดเกสุดปุ ตสูตรภาษิตะมิทังเตนะผะคะวะตาชานะตาปัสสะตาอะระหาตาสัมมาสัมพุทธเทนะอะทะตุมเหมาอะนุตสะเวนะมาปะรับปะปะ,ปะรับมะปะลายะมาอิติกิลิยายะมาปิทะกะสัมปะทาเน е นะมา ตักกะเห็นตุมาณยะขะเหนะมาอากาปะละปะลิวิตกเกนะมาทิทนิชานะักขะติยามาพภะ,ะรูปะตายะมาสะสะมะโนโนคะรุยะทาตุเมเหอตตะนาวชาเนยญทะาอิเมธรรมมาอากุสะลา อิเมธมมาชาวัชชาิเมธมมาวินยุขะระหิตาอิเมธมมาสัมัตาสมัมาชินาหิอะหิตายะทุขายะสังวัตต,ติอัะตุเมเหอะปะชะเหยยะถาปะชะเหยะะยะทะยะถาตุมเหอัตตะนาวชาเนยยาธาอิเมธมะ อุสลาอิเมธรรมาอะนะวัชชาอิเมธรรมาวินยูปัฉันทาอิเมธรรมมาสัมันตาสมาทิน,นาหิตายสุขายะสังวัตตาติอะทะตุเมเหอุปะสัมปัชชาวิหะเลยยาถาติสิบหทสวรอุปเนยยสูตร อุปนิยติชีวิตตะมัมปะมายุงชาลูปะนิตัสะนสนสัติฐานาเอตังภะยังมะละเนเปฆะมาโนปุญญานิกะยินาทะสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตตะมัมปะมายังชาลูปะนิต,ะสะนสตัสสนสันติตานาเอตังภะยังมะละเนเปฆะมาโนโลกะ มิสังอะปะเหสันติเปกสันติเปโขโยทะกายนะสังขโยวาจายะอุทะเจตาสาตังตัสะเปตัสสุขายะโหติยังชียังชีวมาโบน ปะกะโลติบุญนงังธัมโมวะธัมโมหเวรักขันติธัมมาจาริงธัมโมสุจินโนสุขามาวะหิวหาติเอสานิสังโฆธรรมเมสุจินเนนาทุกขาติงคันาติธัมมะจารี สัพเพสังขาราอะนิจจติยะถาปัญญายะปัสสติอะทะนิมพินทาติทุกเขอะสะโมอสศมัคโขวิส <Yep. S 2> <kita> ุทธ <practition> ิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยะถาปัญญายะปัสสติอะทะนิมพินทาติทุกเขเอะมัคโขวิสุทธิยาสัพเพธรรมะอนัตติยะถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิมพินธาติทุเขเอสัมโควิสุทธิยาสิ 16. บวกบวสวดอัฏฐปกาชาดกอาปะกะธามมเกนะเมเกทุติยังอาอาสูงตักิกาเตตะธัญญายะเมทาวีตัง ครเหยยะอปันะกังพะสุงเวสระ,ะนังยันติปับภะตานิวนานิจะอาลามะลุกค,คะเจอยานิมนุสาพระยะสิตาเนตังโขสระ,ะนังเขมังเนตังสระ,ะนะมุตตะมังเนตังสระ,ะนะมาคัมมะสัพพะทุกขาปะมุตตะติ โยจะพุทธจะธรรมะจะสังคตจะสละนังขะโตจตาริอะริยะสัจจานิสัมมัปปัญญาะปัสสาติทุกขังทุกขะสะม,มุตบาทางทุกขะจะจะอะติกะมังอะริยะจะอาาัดถังติกลงทุกขูปะสะมะปะสะมะทาทิมังเอตังโขสละนังเขมังเอตังสงละนะมุตตะมัง เอตังสะละนะคัมคาสะละนะมาคัมมะสัพพะทุกขาปะมุตจะติสิบเจ็ดบวดสวดพันเทรละละัตตาถาอะติตังนาวนานะวาคเนยนะนับปะธิสังเกปติ กังเขอนาคาตังบุคครไม่คำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วเมื่อควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะตตีตัมปะฮีนานตังอปปตันตะอนาขาตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอัตตะละไปแล้วและสิ่งนั้นก็สิ่งและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นสิ่งอันยังไม่ถึงปัตตุปัตตุปันนะ จะโยธรรม,มังตัฏฐตัฏฐวิปัสสติอหังหิรังอสังขุปปังตังวิทามะนุภะลูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งในธรรมปัจจุบันไม่นอนเยีนไม่คอนแขนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึ่งจะละพึ่งจเจริญธรรมนั้น,เน,เ,นเนื่องให้ปู่โป่งเถิดอาจเชวากิจจะมาตามปังโกปัญชามะละนางสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนะหิโนสังขารเตนะมะหาเสเนนะมัจจุนาเพราะความเพราะว่าความพัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสยายในนั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอะโหรันตะมะตันติตังตังเวพัเทกะรัตโตติ สันโตอาจิกาเตมุนีติพระมุนีผู้สยบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคา้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีลาตีหนึ่งเจริญด้วยประกาศและเช่นนี้แหละสิบแปดบทสวดพิหะพินหะปัด จะเวขาณปาถะแปะชะลาธรรมโมมะหิชะลังอะนะตีโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ระยาทีธรรมโมมะหิระยาทิงอะนะตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มะละณธรรมโมมะหิมะละนังอะนะตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมะนาเปหินาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นต่างๆคือเราจะต้องพัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งปวงกรมมัสสะโกหิกรมมะกรมมทากรรม,มะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันทุกัมมะปาิสะละโนเรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดงเกิดมีกรรมเป็นผู้ดิดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งพราอาศัยยังกรรมมังกะลิสามิกัญญานางวาปากะกังวาตัสสะทะกัตสะทายาโทรพระวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นเป็นบุญหรือบาปเราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอพินหังปัจจะเวขิตัพังเราทั้งหลายควรพิจาาอย่างนี้ทุกวันเถิดสิบเก้าบทสวดเทวะตาอุยยโยชาณคาถา ทุกขปัจตาจะนิทุกขาพายาปัจจาจะนิพายาโสกปัจตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปินานิโนเอตาตาวตาจะอัมเหหิสัมปะทังปุณณสัมปะทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทยาทานังทาทานังท,ทางทันตุสัตท,ทายะสีลังลักขันตุสัพทาภาวนาภิ ระตาหุนตุขันชันตุเทวตาขาตาสัพเพพุทธาภาละปัตตาปัจเกกานันจะยังพลังอรหัตตานันจเตเชนะรักขันพันพันธามิสัะโส20บ,บทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาหัตธรมยังปฏิทานาคาถาโยพระนามเส ยาเทวตาสันติวิหาระวาสีเนทูเปคาเลโพธิคาเลตะหิงตาหิงตาธรรมะเทนะพระวันตุปูชิตาสูถิงกะโลนเตทะวิหาระมันทะเลเถลาปะมันนาณวากาจะพิะโวสามามิกาธานาปะปติอุปาสกาขามาจะเศรษฐานิขามาจะาอิสลา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาพุช,ชาเยปิจะอัตสัมภาวาสังเสธิทชาตาอัตโวปปาติกายิกานิกางธรรมะวะลังปทิจเตสเพติทุกขสะกะโลนตุสังขายังจาตุกิลังสตังธรรมโมธรรมัตถะลาจะปุคาลาสังโคโหตุสัมโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหลักขันตุสัทธรรมโมสัพเพปิธรรมะจาริโนวุติงสัมปานุเยายามะธรรมเมอริยัปปเวติเตยีบเอ็ดบวชสวดสัพพปัตนิธานะคาถาแปลหัตธรรมยังปัตทิธานะคาถาโยพระนามะเส บุญนัตส,สิธานิกะตัดสะขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีปานานยานานญานิกะตานิเมจงมีจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญมีข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้เตสันจะภาขิโนโหนตุสัตตานันตาปะมานากาแลแห่งบุญทั้งหลายที่อื่นข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุนุวัตตาจะคือชนเหล่าใดเป็นที่รัก ผู้มีคุณไมหังมาตาปีตาเทโยมีบานดาและบีดาของพระเจ้าเป็นต้นทิฐาเมจาปะยะทิถาวาจาวาวาทิถาวามีข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นอันเยมัตนัตเวลิโนและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาทิติโลกัสหมิงและมีเวกรกันตั้งอยู่ในโลก เตภูมิมาจาตัตโยนิกาเกิดในภูมิสเกิดในกำเนิดสีปัญเจกะจากตุโวกาลามีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่สังสะรันตาพระวาพระเวท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตังเยปฏิทานมเมสัตว์เหล่าใดทราบการในส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วอนุโมทันตุเตสายัง ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทานเองเถิดเยกิมังปรับนับปะชานันติก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการในส่วนบุญของเจ้านี้เทวาเตสังนิเวทายุงขอเทพทั้งหลายจึงแกจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นมะยาทินานานะบุญญานังเพราะเหตุ คืออนุโมทามุญทั้งหลายอนุโมทนาอนุโมทานาเหตุนาที่พระเจ้าให้แล้วสัพเพสัตตาสธาหวนตุข,ขอสัตว์ทั้งหลายจงอย่ามีเวรอเวอะเ,เวลูอเวลาสุขะชีวิโนอยู่เป็นสุขเสมอเถิดเขมัมปะทันตะปะโปตุและจงถึงทางกเกษมเถิดเตสาทาิตนะตังสุภา ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิดขอให้ทุกท่านนั่งสงบกายนิ่งหายใจเข้าออกช้าๆผ่อนคลายร่างกายรักษาความสงบจากนั้นนั่งจิตสมาธิและกล่าวว่า ด้วยอนุภาพแห่งศาสตร์อานิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและนิสงแห่งการบูชาพระนตัยด้วยการสายทยายสวด,ดมนต์พระสตรพระปาลิตาละและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขวัตดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวงขอพระเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสายทยายมน์ และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรชัยให้แก่เจ้าและวัตถุมงคลพระเก่งภายรีพินาศโดยมูนิทิสมเด็จพระยานสังวรวัดบรวรนิเวศวิหารตลอดจนถึงวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งจัดสร้างขึ้นที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปาริตาละและคำมงคลในภาคาถาเหล่านี้ขอจงสวัสดิ์ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิการเถิดสาธุบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญกิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงสึงจงสึงถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์จเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง ผลจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้านที่การงานชนะศักดิ์และมารทั้งหลายพร้อมสมบูรณ์พร้อมทุตรนาธนัสารสมบัติรีวานสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการพิจารณากรรมฐานเกิดปยายาัญญาญาณและ,จะเจริญด้วยจตุพรชัยทั้ง4คืออายุวันนัสุขะพาราเถิดขออนุโมทนากับ,บครอรโคยอดเศรษฐีทุกท่านเถิดสาธุ จบบทสดมนครับขอบคุณครับหมาเข้าบ้า